เปิดภาพเยนหลีภรรยาวิลลี่ไม่ได้ออกสื่อนานปัจจุบันเป็นแบบนี้ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่สมบูรณ์แบบสุดๆสำหรับครอบครัวของพิธีกรหนุ่มวิลลี่เมคอินทอชกับ ภรรยาคนสวยเยนหลีเยราดีนแมคอินทอชในตอนนี้ทั้งคู่มีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันแล้วหนึ่งคน นั่นคือน้องวินที่บอกเลยว่าความหล่อถอดแบบคุณพ่อวิลลี่มาเป๊ะๆและสำหรับเยนหลีหลายคนยังไม่เคยเห็นภาพปัจจุบันของเธอสักเท่าไหร่เพราะไม่ค่อยได้ออกสื่อ จะโผล่มาเพียงแวบๆในอินสตาแกรมของสามีเท่านั้นแต่ก็ต้องบอกเลยว่าว่าเธอยังคงความสวยไว้เช่นเดิมไม่เปลี่ยนเลย และวันนี้ทีมงานที่นี่ ดอทคอม จะพามาส่องความสวยของเยนหลีภรรยาของวิลลี่กันจะสวยเป๊ะขนาดไหนมาดู